Super Big Match รอบ แปด ทีม ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาปะทะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย แข่งขันกันไปแล้ว สอง คู่ ปรากฏว่าทีมที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปได้แก่ทีมแรกปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์จากลีกเอิงฝรั่งเศสที่พลิกนรกกลับมาเอาชนะอตาลันตาได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทีมจอมเซอร์ไพรส์ตัวจริงเสียงจริงอย่างเอแบร์ไลซิกกลายเป็นม้ามืดเมื่อสามารถผ่านทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดโดยเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในค่ำคืนนี้จึงมีการแข่งขันเป็นคู่ที่ สาม นั่นคือซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำรอบ แปด ทีมนี้ ได้แก่ทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะพบกับทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก แข่งขันกันในค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม เวลา สองนาฬิกาที่สนามเอสตาดิโอดาลูส ก่อนอื่นเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอกหักฟุตบอลลีกในฤดูกาลนี้ แต่ทีมของกิเก้เซเตียนก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ถ้วยใบใหญ่ของยุโรปในรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมา พวกเขาเอาชนะนาโปลีมาได้อย่างไม่ยากเย็นเข็นใจเท่าไหร่นัก ด้วยสกอร์รวม สอง นัดถึง สี่ ประตูต่อ สอง แต่การต้องโคจรมาพบกับยักษ์ใหญ่แชมป์บุนเดสลีกา แปด สมัยติดต่อกันอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงน่าจะเป็นงานยากสุดๆ หินสุดๆ ซึ่งแฟนๆบาร์ซ่าน่าจะได้เห็นกึ๋นที่แท้จริงของนายใหญ่ชาวสเปนรายนี้ว่ามีดีพอจะพาทีมกลับสู่จุดสูงสุดอีกครั้งได้หรือไม่ สภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันจะยังไม่สามารถใช้งานตัวหลักอย่างเซร์คิโอ บุสเกตส์ อุสมานเดมเบเล่ และซามูเอล อุมติตี้ที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนได้ในเกมนี้ ส่วนด้านของอาตู เจ้าตัวได้ปฏิเสธการลงเล่นเกมที่เหลือกับทีมตลอดทั้งฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดูความพร้อมของทางฝั่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันบ้างครับ ต้องบอกว่าลูกทีมของฮันฟลิก ที่นอกจากจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและ ดี เอฟ บี โพคาวมาครองได้สำเร็จแล้ว พวกเขายังทำสถิติชนะต่อเนื่องในทุกรายการมากถึง สิบแปด เกมติดต่อกันอีกด้วย เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆครับสำหรับเสือใต้ในปีนี้ โดยในรายการนี้พวกเขาเพิ่งจะถล่มเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแบบยับเยินหมอไม่รับเย็บในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ด้วยสกอร์รวมสุดมโหฬารถึง เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง แต่ในรอบ แปด ทีมต้องโคจรมาพบกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาซึ่งแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังจะไม่ค่อยดี แต่ก็ประมาทไม่ได้ อีกทั้งเกมนัดเดียวรู้ผลแบบนี้ หากพลาดแม้แต่ครั้งเดียวก็มีโอกาสตกรอบได้ทันทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเกมนี้ฮันซิกนายใหญ่ชาวเยอรมันของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะหาทางรับมือกับสามประสานที่มีลีโอเนลเมสซี่ หลุยส์ซัวเรส และอองตวนกริสมันได้อย่างไร ความพร้อมก่อนเกมของบาเยิร์นจะมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เพียงสองรายเท่านั้น นั่นก็คือเบนจามินปาวาวและคิงส์ลีย์โคมอง ส่วนคนอื่นๆ ฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในการลงสนามสำหรับค่ำคืนนี้อย่างแน่นอน เราไปต่อกันที่ผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมใน ห้า นัดหลังสุดกันเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่มีผลงานดีกว่าอย่างชัดเจน โดยเอาชนะไปได้ถึง สี่ นัด และก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น เริ่มกันที่ปี สองพันสิบห้า บาร์เซโลนาแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก สาม ประตูต่อ สอง แต่ก็ชนะในบ้าน สามศูนย์ เช่นเดียวกัน ปี สองพันสิบสาม บาเยิร์นมิวนิก สอง บาร์เซโลนา ศูนย์ ปี สองพันสิบสาม เช่นเดียวกันครับ ในถ้วย Ucl บาร์เซโลนาเปิดบ้านแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม และในปีเดียวกัน บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านถล่มบาร์เซโลนาไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เรียกได้ว่า ห้า นัดหลังสุดขี่กันเห็นๆครับสำหรับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก สำหรับสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีม ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาเป็นทีมที่ทำสถิติเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายติดต่อกันได้มากที่สุดถึง สิบสาม ฤดูกาลนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้แล้วบาร์เซโลนาและเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่สามารถผ่านเข้ามาเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มากที่สุดถึง สิบแปด ครั้งเท่ากัน แปด เกมที่ผ่านมาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะคู่แข่งในรายการนี้ได้ทั้งหมด มีเพียงทีมเดียวที่เคยชนะ เก้า นัดติดต่อกันนับตั้งแต่เกมแรกนั่นก็คือบาร์เซโลนานี่เองเมื่อปี สองพันสอง สองพันสาม วิเคราะห์เจาะลึก ฟุตบอลคู่นี้บาร์เซโลนาและเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นบอลบุกกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เป็นเกมที่แฟนบอลจะได้รับความมันระดับ ห้า ดาวอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองทีมเป็นทีมที่เน้นเกมรุกกันทั้งคู่ แต่สิ่งเดียวที่จะตัดสินเกมในค่ำคืนนี้ นั่นก็คือความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของกองหลัง จะทำให้อีกฝ่ายฉกฉวยโอกาส ซึ่งมองแล้วเชื่อว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่แกร่งทั่วแผ่นจริงๆสำหรับปีนี้ไล่ตั้งแต่เกมรับจนถึงเกมรุกนำโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้สำหรับลีโอเนลเมสซี่ สุดท้ายแล้วจะบดกันมันทีเดียวครับ สุดท้ายแล้วเชื่อมั่นในแนวรับของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกว่าน่าจะดีพอที่จะเอาแนวรุกของบาร์เซโลนาอยู่ ถึงแม้จะยากเย็นมากๆก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วมองว่าน่าจะบดกันมันและก็สูสีมากๆ อาจจะถึงต่อเวลาพิเศษหรือดวลจุดโทษกันเลยทีเดียว แต่ถ้าหากจะเลือกทีมที่ชนะในค่ำคืนนี้ ขอเลือกเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฟันธงลงสกอร์บาเยิร์นมิวนิกสอง บาร์เซโลนาหนึ่ง ติดตามความมันความสะใจของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ได้ที่นี่ ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และก็กดกระดิ่งเพื่อเตือนไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ